ตีไป แต่โตไม่โตหรอก อันไงวัดดิ เอ้ยนั่นโน้ตมาแล้วว่ะแต้มแรกเว้ยสุดยอด
เปิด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 ได้สวยแล้ว
กระชังลงน้ำแล้วนะฮะสุจิตาโปนนะ แหมมันกัดผมนะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเดี๋ยวถ่ายรูปไปกัน ตามมากัดจากไหนไม่รู้นะ เออแต้มสวยแต้มสวย อีเป็ดนะ หลุดมาหลายทีนะ <laughs> โดนแล้วนะครับ อืม โอ้ยถ่ายรูปก่อนนะ ใส่กระสอบมันจะหลุดจนได้เนี่ย